ถูกใจวัยเรียนออมสินชวนออมแถมลุ้นรับรางวัลเพื่อการศึกษากับสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปี youthsalak นะครับ ฝากขั้นต่ำเพียง ยี่สิบ บาทนะครับฝากครบรับดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับลุ้นมูลค่ารวมรางวัลนะครับรวมทั้งสิ้นมากกว่า เก้า ล้านบาทต่อเดือนนะครับรางวัลละ สามหมื่น บาทจำนวน ห้า รางวัลนะครับหมุน ห้า ครั้งต่อหนึ่ง ต่องวดนะครับต่องวดจะลุ้น ห้า ครั้งนะครับ สามารถฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันดีกว่า ระยะเวลาการรับฝากนะครับเริ่มฝากตั้งแต่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก เป็นต้นไปผู้มีสิทธิ์นะครับบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ถึง สิบ เจ็ด ปีถึง ยี่สิบสอง ปีนะครับนับจากปี พุทธศักราชนะครับอายุตั้ง อายุของสลากคือ หนึ่ง ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัลถึง สิบสอง ครั้งด้วยกันหน่วยนะครับหน่วยละ ยี่สิบ บาทออมง่ายๆนะครับลุ้นรางวัล เมื่อฝากครบ หนึ่ง ปีจะได้รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์หก บาทต่อหน่วยหรือคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดสาม ต่อปีนะครับ อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขการฝาก หนึ่ง ฝากไม่ครบ สาม เดือนหักส่วนลด ศูนย์จุดศูนย์ห้า บาทต่อหน่วย สอง ฝากครบ สาม เดือนนะครับไม่ครบ หนึ่ง ปีไม่ได้รับดอกเบี้ยนะครับ วงเงินในการรับฝากนะครับ หนึ่ง ฝากขั้นต่ำ ยี่สิบ บาท หนึ่ง หน่วยนะครับ สอง ไม่จำกัดวงเงินรับฝากต่อราย ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ยนะครับจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากโดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผือกเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอน การออกรางวัลนะครับทุกวันที่ สิบหก ของเดือนนะครับหยุดจำหน่ายทุกวันที่ ออกรางวัลนะครับ การรับเงินรางวัลนะครับโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผือกเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนในวันถัดจากวันที่ออกรางวัลนะครับ เงื่อนไขหลักนะครับ หนึ่ง ผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทเผือกเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนสำหรับรับโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเมื่อสลากครบอายุและเงินรางวัลนะครับเข้าบัญชีเงินฝาก สอง ไม่รับฝากบัญชีร่วม สาม ไม่รับฝากบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ สลากครบอายุนะครับโอนเงินสลากครบอายุเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผือกเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับ เงินรางวัลนะครับรางวัลเพื่อการศึกษาจำจำนวนครั้งที่ออกรางวัลคือ ห้า ครั้งนะครับเงินรางวัลละ สามหมื่น บาทนะครับ ดอกเบี้ยครบอายุนะครับฝากครบ หนึ่ง ปี ดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์หก อัตราดอกเบี้ยเปอร์เซ็นต์นะครับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ถอนคืนจะได้รับ ยี่สิบ บาทกับอีก หก สตางค์นั่นเองนะครับ อ่านี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะเริ่มฝากได้เลยนะเพราะฉะนั้น คุณสามารถที่จะไปฝากได้นะครับสำหรับ ผู้ที่มีอายุ เจ็ดถึงยี่สิบสอง ปีนะครับ ดอกเบี้ยและเงินรางวัลไม่เสียภาษีนะครับ แต่ต้องฝากให้ครบ สาม เดือนนะ จะได้เข้าเงื่อนไขไม่งั้นจะหักส่วนตามอัตราที่ธนาคารกำหนดไว้นะครับ ก็ไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสาย เงินออมแล้วก็ลุ้นรางวัลพิเศษนะครับ ก็ลองลุ้นดูแล้วก็เป็นการฝึกการออมตั้งแต่เด็กนะครับ เพราะว่าพื้นฐานการออมเนี่ยมันต้องเริ่มตั้งแต่เด็กเล็กๆเนี่ยแหละนะครับ เริ่มขึ้นไปติดเป็นนิสัย พอเราติดเป็นนิสัยแล้วเนี่ย เรื่องการออมจะไม่ไม่จำเป็นต้องพูดถึงแล้วนะ เพราะเพราะเป็น อุปนิสัยของแต่ละคนแล้วนะครับ มันก็จะไป step ต่อไปคือ step ของการเริ่ม มองหาการลงทุนต่างๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับ ปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับ เงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับ ข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับ รวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญ เช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ ซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก นะครับ เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก นะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับ และเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคาร ปิดเว็บไซต์หลอกลวง หลอกลวงนะครับ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับ จำกัด หนึ่ง บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง หนึ่ง อุปกรณ์ต่อ หนึ่ง ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม สองห้าหกหก นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมล นะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มเริ่มแล้วมีนาคม สองห้าหกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน สองห้าหกหก ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมีนาคม หกหก ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับ ด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขา เปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับ ก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับรู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันมันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์หกหกเสร็จทุกแห่งมิถุนายนหกหกมันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับแล้วก็เช็คให้ดีก่อนโอนหนึ่งในอีกส่วนหนึ่งที่หลายท่านนะครับก็ เรียกว่าก่อนโอนปุ๊บแล้วไม่ได้ดูชื่อนามสกุลดีพอนะโอนไปให้ใครก็ไม่รู้แล้วก็ต้องมานั่ง แจ้งความเพื่อ ขอเงินคืน เสียเวลาเพราะนั้นก่อนโอนเงินไปบัญชีไหน ดูชื่อนามสกุลให้ดีแล้วก็กดจำนวน ออกจำนวนเงินนะครับให้ดีนะอย่าระวังด้วยการกรอกศูนย์เกินไปนะครับเพราะนั้นมีสติทุกครั้งก่อนกดโอนนะครับและสามเรื่องที่ต้องรู้กับพรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งมีผลบังคับใช้นะครับหนึ่งเมื่อถูกหลอกหรือมีเหตุสงสัยว่าตกเป็นเหยื่อให้รีบดำเนินการดังต่อไปนี้เช่นกรณีหลอกลวง call center หรือแอปแอปดูดเงินต่างๆนะครับหนึ่งแจ้งธนาคารทันทีผ่านเบอร์ศูนย์รับแจ้งเหตุฮอตไลน์หรือที่สาขาเพื่อให้ระงับเหตุชั่วคราว ช่วยตัดตอนเส้นทางทางการเงินได้นะครับสองแจ้งตำรวจอย่างรวดเร็วผ่านออนไลน์หรือท้องที่ใดก็ได้นะครับเพราะธนาคารระงับธุรกรรมชั่วคราวได้ไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงโดยตำรวจจะแจ้งให้ธนาคารทราบเพื่อระงับธุรกรรมต่อไปก็จะช่วย เรียกว่า ระงับอย่างทันท่วงทีก่อนที่มันจะโอนเงินไปบัญชีม้าสองม้าสามนะครับ สองนะครับโทษบัญชีม้าและซิมม้าหนักขึ้นแล้วนะแค่โฆษณาซื้อขายก็ผิดแล้วนะครับเพราะนั้นใครที่โดนหลอกเป็นเหยื่อไม่ว่าจะไปเปิดบัญชีหรือยอมให้คนอื่นใช้บัญชีเงินฝากบัตรหรือ e-wallet นะครับเป็นบัญชีม้าหรือให้คนอื่นใช้ยืมใช้ซิมโทรศัพท์เพื่อนำไปใช้ในการทำทุจริตหรือทำผิดกฎหมาย ต้องโทษหนักขึ้นนะครับจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ หรือใครโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อขายนะเป็นหน้าม้าซื้อขายบัญชีม้าหรือซิมโทรศัพท์จำคุก สองถึงห้า ปีและปรับตั้งแต่ สองแสน บาทถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเรียกว่าโทษหนักขึ้น สาม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันได้นะครับ หน่วยงานสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อใช้ในการสืบสวนสอบสวนและป้องกันธนาคารนะครับ แชร์ข้อมูลการทุจริตระหว่างกันโดยไม่ติด พี ดี พี เอ นะครับ ผลที่คาดว่าก็จะช่วยลดบัญชีม้าป้องกันและก็จำกัดความเสียหายได้ตำรวจ ดี เอส ไอ ปปง และหน่วยงานที่ได้รับอนุญาตนะครับ ตำรวจ ดี เอส ไอ ปปง ได้รับแจ้งข้อมูลทุจริตที่แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ช่วยเหลือให้รวดเร็วนะ ผลที่คาดว่าก็จะทำให้รวดเร็วขึ้น ติดตามผู้ลงโทษ ผู้กระทำความผิดมาลงโทษได้ ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์โทรคมนาคมนะครับ เปิดเผยและแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันหรือเกี่ยวข้องกับหน่วยงานนะครับ ตำรวจ ดี เอส ไอ ปปง ช่วยลดจำนวนซิมม้านะครับ ซิมที่มิจฉาชีพเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ ไปเปิดแล้วก็ใช้ในทางที่ผิด ป้องกันมิจฉาชีพการเข้าถึงประชาชนนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เป็นมาตรการที่ดีอย่างยิ่งนะครับ ที่จะช่วยป้องกันนะ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อย และใครมีเรื่องราวอะไรต่างๆ อยากจะให้แชร์นะครับ ยินดีเสมอมานะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีหุ้นกู้ต่างๆนะครับ ผมจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับ ทุกท่านจะได้ทำความเข้าใจแล้วก็รู้ทุกข่าวสารนะครับ ที่ทุกข่าวสารทุกความเคลื่อนไหวแบบรวดเร็วที่สุดนะครับ ผมจะเล่าและออกคลิปทุกๆวัน ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ